18,000
สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 25 ตุลาคมนะครับ พบกันที่เดิมครับตลาดนัดโคกระบือวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ของเรา4ตัวนะครับขายแล้วนะครับ 38,000 ต่อตัวครับราคา
ครับ
38,000 นะครับไปไหนครับอา ขายไปไหน
ขายไป อะไรนะที่ซื้อหอยลองอ่ะไปไหนนะ
ไม่รู้
จักบ้านอะไรเหมือนกัน
เพชรบุรีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
น่าจะ
ส่วนสูงประมาณ130เซนติเมตรนะครับ อายุประมาณเท่าไหร่อ่ะ
อายุประมาณ
130 ตัวนี้135ครับ
อยู่ในผมไม่ค่อยจะนัดเขาด้วยเลยเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เขี้ยวอะไรเขี้ยวซอง
1,200
ฟันแท้2ซี่ครับแบบนี้ครับไปขุนนะครับ 38,000 ครับ นี่ครับ ดูนะครับสูงประมาณ130ถึง135เซนติเมตรครับ ราคานี้ครับ สองตัวนั้นขายยังครับ
เรื่องของวีบขายยังไม่รู้ดิ
ดูของอาที่ยังไม่ได้ขาย
ที่ยัง
คอกนี้
ไม่ได้ขาย
กี่ตัวครับ
ที่นี่มี6ตัว
6ตัวครับแก่ๆอายุดีเลยราคาเท่าไหร่
ราคาตัวละ 39,500 ครับ
39,500 คือราคาร้องครับ ดูนะครับ ร้อง 39,500 ครับ อายุดีทุกตัวครับ เมตร35ครับส่วนสูงโดยประมาณนะครับ ท่านใดที่จะเอาเข้าขุนนะต้องแบบนี้ครับนี่ โอ้โห โอ้โหแก่ทุกตัวครับ เมตร35ขึ้นนะครับแบบนี้ครับ มี6ตัว
ครับ
ของนสนนะครับสนใจก็มาดูได้เลยครับผมวันนี้ โอ้โห แบบนี้ยังขายไม่ได้เขาต่อยังอะมีคนต่อราคายัง
ยังไม่มีใครมาดูเลยเนี่ย
อ๋อครับผม ของนสนนะครับติดต่อได้เลยครับ
500
3ตัวครับของอาดิเลกหัวเขาดินครับ 34,500 คือราคาร้องครับ วันนี้อายุดีทุกตัวนะงัวนี่ มีตัวนี้จะย่อมกว่าเพื่อน เมตร30ครับ
มีเล็กตัว
มีตัวเล็กอะเมตร30
มันเม็ด60
โอ้นี่เมตร35นะครับราคาร้อง 34,500 ครับแล้ว3ตัวข้างในขายแล้วใช่ไหม
ขายแล้วครับ
เดี๋ยวเปิดดูหน่อยครับ
ใหญ่สามตัวเนี่ย
3ตัวขายไปเท่าไหร่ครับ
ขายไปตัว36เอ้ย46,500
ตัวไหนนะตัวนี้
นั่นแหละทั้งหมดแหละ
3ตัว 46,500 ครับราคายกนะครับ
ซื้อยกเข้าไป
ดูนะครับนี่ ตัวละ 46,500 ครับ ไปไหนครับ บังกัดซื้อ ไปขุนนครปฐมนะครับบังกัดซื้อไปครับ 36,500คือราคาของเขาครับ5ตัว ใช่ไหม ฮะ
10 ตัว
หน้าหลังเลยไงโอ้โห10ตัวครับ ไปเพชรบุรีนะครับ ไม่รู้ผู้ใดซื้อแต่ไปขุนที่จังหวัดเพชรบุรีครับ36,500ครับ เมตร35คือส่วนสูงครับ แบบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไล่ดูนะ ดูนะครับส่วนสูงประมาณเมตร35นะครับ 36,500ครับ มันได้อะหนังมันได้อายุมันได้ครับพี่น้องมองยังไงก็สวยเนาะ นี่ครับ เดี๋ยว เอาไล่ไปนี่ครับ มันเหมือนวัวชุดวัวฝูงเดียวกันเนี่ยครับ 36,500นะครับราคาของเขาตัวนี้ นี่ครับ สวยจริง ขยับไซส์ขึ้นมาครับแบบนี้ครับเป็นชุดครับ อันนี้มี5 5 5นั่นเท่าไหร่61ตัวครับชุดนี้อ่ะคร่าวๆ11ตัวครับ 40,000เท่าไหร่พี่ 46,800 บาทครับ สูงประมาณเมตร40ถึงเมตร35 45นะครับ เมตร40นะครับ โอ้โห 46,800 บาทครับ ดูครับ โอ้โห ดูครับดูหน้าดูหนัง ดูหูครับ นี่ครับโอ้โหตัวนี้ ดูโอ้โหมันชื่นใจจริงๆแบบนี้เนี่ย เห็นวัวสวยๆแบบนี้แล้วมันชื่นใจครับยิ่งสีแดงด้วยนะครับนี่ แบบนี้มี5ตัวแล้วนะครับราคานี้นะครับ 46,800 ครับ แบบนี้6ตัวครับ แบบนี้เขามัดไว้ ชุดเดียวกันนะครับชุดเดียวกับวัวปล่อยเมื่อกี้นะครับ เมตร40ครับเมตร40ขึ้นนะครับ ดูครับคอลาย ดูครับ อายุประมาณเท่าไหร่แล้วพี่ ฟันแท้กี่ซี่
เขี้ยวสองเขี้ยวสี ฟันสองฟันสี
2 กับ 4ไม่เกินนี้ไม่ถึง6เนาะแบบนี้นะ
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ฟันแท้2ซี่ถึง4ซี่นะครับ ไปเพชรบุรีเนาะพี่เนาะ
เพชรครับ
เพชรบุรีครับแต่ไม่รู้ไปที่ไหนเนาะ แต่ไปจังหวัดเพชรบุรีครับ ถูกใจจริงชุดนี้
สีมันได้เลยเนาะ
สีได้ด้วยครับ สีได้ด้วยครับพี่น้อง ดูครับ สวยๆครับวัวชุดนี้ของพี่ล่องนะครับพี่ล่องสุโขทัย คอกนี้ของผู้ใหญ่รังครับผู้ใหญ่รังอยู่ไหนสะพานสองเนาะเรียกอะไรบ้านอะไร
บางมาจบเลยแหละ
วังประจบสะพานสองครับ
เอ้ยน้อย วัวมามั่น
เมตร 40ครับร้อง 51,000 ตัวนี้ครับ ตัวนี้ราคาร้อง 51,000 นะครับ
ลองเข้ามาดูเพิ่งเอาเข้ามาวันนี้แหละในตลาดเนี่ย
แล้วตัวแดงเนี่ยพี่
ตัวแดงก็ราคาเดียวกันแหละ
ราคาเดียวกันนะ 102,000
แต่2,000
ร้อง
203,000มาแหละ
130,000เอา
จะเอา200,000
<laughs> แต่เอา 120,000ดูครับ ใหญ่ๆนะครับ ท่านที่จะ จับวัวไปแล้วนี่จะเอาเข้าขุนต้องแบบนี้เลยครับขุนติด600 700แล้วพี่น้องเอ้ย 102,000เขี้ยวอะไรพี่
เจ้าหกปันหกปันหกอ่ะ
เกิน2ไปแล้วเนาะ4 ถึง 6เนาะ
ครับสี่
ฟันแท้4ซี่ถึง6ซี่นะครับสูงประมาณเมตร 40ขึ้นนะครับ ของผู้ใหญ่รังครับผม
ตัวนั้น
คู่นี้ครับของลุงแหยมครับ ตัวใหญ่นี่ราคาจะขาย 63,000 ครับ
มันจะแจ้งนะไอ้เดี๋ยวนี้มัน
สูงเมตร 45ครับ 63,000 ราคาร้อง
ครับ
เขี้ยวอะไรอ่ะเขี้ยวอะไร
1,200 1,200
อ๋อเขี้ยวแท้2ซี่นะครับฟันแท้2ซี่ครับตัวนี้ ลำบึก 63,000 นะครับแข้งขาใหญ่ครับ โอ้โหสวยจริง ดูครับไปเข้าขุนนะครับแบบนี้ไปเข้าขุนไม่นานเนี่ย3 เดือนครึ่งเอา เพราะมันค่อนจะอ้วนแล้วครับ นี่ครับผม คอกนี้ของในห้อยถนอมครับ เมตร 30ครับเมตร 30ถึงเมตร 35นะครับ 47,000 ครับคือราคาขายของเขา นี่ 47,000 นะครับในห้อยถนอมลำปาง11 ตัวครับประมาณ1 2 6 8 10 11 12 ตัวครับ 47,000 นะครับ ขายยกชุด ขายยกชุดไปแล้ว 47,000 12 ตัว สวยๆอายุดีๆครับจากลำปางครับ เจ้าของวัวนอนอยู่ในเปลไม่ตื่นครับ ดูนะครับ นั่นนี้วัวใหญ่ขายดีครับพี่น้องเพชรบุรีมาหลายเจ้านะ ตัวนี้สูงหน่อยเอา โอ้รอตัวนี้145ครับ ตัวนี้สูงครับ มันเป็นวัวจัดชุดนะครับมันจะมีรุ่น โตแล้วรุ่นย่อมมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ใช่เสมอกันเป๊ะๆแต่มันก็สูสีกันครับ 47,000 ดูนะครับแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อายุดีทุกตัวครับ นี่ ดูนะครับวัวสายเหนือนะครับวัวลำปาง นี่ สูงยาวเข่าดีครับ ในห้อยถนอมลำปางนะครับ ข้อนี้ของน้าทวีปเรืองดีนะครับน้าทวีปบ้านสวนครับ ไล่ราคาเลยนะครับแบบนี้ขายแล้วครับ เมตร45ครับตัวนี้ขายไป 50,000 นะครับ ตัวนี้ขายไปราคา 50,000 บาทครับผม ไล่ราคากันเลยตามลำดับ ความสูง ตัวนี้ขายไปราคา 58,000 ครับ เมตร50ครับ ส่วนสูงของเขาเมตร50ครับตัวนี้ 58,000 ครับ ไปเข้าขุนนะครับ ดู แผงหน้าใหญ่ครับติอย่างเดียวผมว่ามันสั้นไป นี่ครับ ตัวนี้ใหญ่สุดครับ 60,000 บาทครับ ติดหูนะครับหูยาวลึงยาว แต่อายุครับอายุดีแก่มาก ตัวนี้แก่มากนะครับ นี่ครับ ใบหูยาวมากๆ 60,000 บาทครับ ส่วนสูงเมตร50ครับ เมตร50ขึ้นนะครับถึงเมตร55นะครับตัวนี้ครับ 60,000 บาทครับของน้าทวีปบ้านสวน เอาลายดู นี่ครับ โอ้ใหญ่ครับมองด้านข้างดูใหญ่จังครับ ตัวอย่างเป็นวัวเข้าขุนนะครับ คอกนี้ของพี่สุชาติครับสุโขทัย11ตัวครับ11ตัวนะครับขายยกไปแล้วครับไปขุนที่นครปฐมครับบังกัด ตาปั๊มแบบนี้ต้องตาของบังกัดนะครับ 35,800ครับคือราคาของเขาครับ โอ้โห วัดไม่ได้นะพี่น้องวัดไม่ได้นะ เปรียวจัด เปรียวจัดครับ 35,800นะครับตัวอย่างนะครับ แข้งขาใหญ่ดีครับอายุดี11ตัวครับ ดูนะครับมองหน้าผมอยู่นี่ พร้อมสู้ 35,800 ครับเอาคร่าวๆครับตอนนี้ครับ ของพี่เอ็กซ์สุโขทัยครับพี่เอ็กซ์บ้านอยู่ไหนพี่ บ้านอยู่ไหน
วังตะคอครับนั้นห้อย
วังตะเคอลันหอยสุโขทัยคู่นี้
73,000
73,000ตัวนี้เล็กกว่าใช่ไหม
ครับ
ตีตัวนี้เท่าไหร่พี่
ตัวนี้3,000ครับตัวนู้น40,000
อ๋อตีตัวนี้33,000นะพี่น้อง 33,000สูงเมตร35ดูนะครับตีตัวนี้40,000ครับ เขี้ยวอะไรพี่
เที่ยวสองครับ
เขี้ยว2ฟันแท้2ซี่ครับ โอ้โหตีตัวนี้40,000นะครับ นี่ อายุดีครับ ทางแม่ไหลมา
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่แหละ
เบาลูกเบาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวเขาไล่ตัว33,000มาครับนี่ครับ ข้างนอกมี3ตัวนะครับ
ขายดำไปตัวนึงครับ
ปิดประตูก่อนเลยพี่
ไอตัวดำ34,000
เดี๋ยวไล่เดินดูที่มีแสงก่อน ตัวดำเนี่ยครับ34,000ขายแล้วครับ ตัวดำนี่ขายไปไหนพี่
บางกาครับ
เหมือนกันเหมือนกันออกไปนครปฐมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้34,000นะครับขายแล้ว แล้ว2ตัวที่เหลือนี่พี่แก่ๆแบบนี้เท่าไหร่
ลองไว้ตัวละ3,000ครับ
ลองตัวละ33,000
ครับ
เนี่ยนะ
ครับ
นี่นะครับนี่คืองัวที่เหลือนะครับสีแดงเนี่ยนะครับ คู่นี้ครับลอง33,000ครับ ของพี่เอ็กซ์วางตะเคาะเหลือ2ตัวครับ
เฮ้ย
33,000ตัวละ66,000เนาะ
ครับ
คู่66,000ต่อรองได้ไหมพี่
ได้มากครับ
ได้มั่ง <laughs> โอเคครับผม
ตัวครับ
ของลุงแอลร้านหอยนะครับ
แอลละหน่อย
มี6ตัวตัวเล็ก1เป็น7นะไม่
ครับ
6ตัวราคา
33,500
33,500คือราคาขายนะครับบังกัดใช่ไหมครับ
บังกัด
ขายแล้วนะครับ33,500ครับแล้วตัวนี้ขายไปยังครับ
ตัวนี้ยัง25
ตัวนี้ร้องไว้ที่25,000ตัวนี้ร้อง25,000นะครับ 33,500คือราคาขายนะครับชุดนี้ครับ6ตัว นี่ครับ ส่วนสูง ประมาณ1.30 เมตรครับ1.30 เมตรนะครับ33,500ครับ ดูครับ ไล่ให้ดู ตัวข้างหลังนั้นนะ
นู่นตัวละ40,000บางกัด
มี2ราคานะครับแบบนี้33,500ครับ แบบนี้25,000ราคาร้องครับ ยังไม่ได้ขาย ดูครับ33,500ของลุงแอลนะครับลุงแอลร้านหอยครับผม แบบนี้6ตัวครับราคาร้องเท่าไหร่ครับยังไม่ได้ขายนะครับนี่ราคาร้องเท่าไหร่ครับ
43,500
43,500ต่อตัวครับ6ตัวครับอายุดีๆมีคนมาให้ราคาบ้างยัง
ให้แล้วครับ
ให้เท่าไหร่
ตัวละ1,500
อ๋อมีคนให้แล้วตัวละ41,500ครับ แต่ยังขายไม่ได้นะพี่น้องแบบนี้ โอ้โหมันน่า จะบอกไงดีมันเป็นชุดเดียวกันนะ ท่านใดที่ไปขุนก็เหมาะเลยครับแบบนี้ครับ 43,500ครับคือราคาร้องเขาให้แล้ว41,500ยังขายไม่ได้นะครับแบบนี้ครับ ขึ้นลงหากันได้อีกครับ ชุดนี้ของนายกั้งครับกี่ตัวนายกั้ง
13ครับ
13ตัวราคา
43,000ครับร้อง
ร้อง43,000ครับ ดูคร่าวๆครับเขาให้ราคาเท่าไหร่แล้วครับ
40,000ครับ
เขาให้40,000
ยังไม่ขาย
ยังไม่ขายยังขายไม่ได้ ดูครับ 43,000ราคาร้องนะครับถ้า เอาไปขุน เป็นชุดได้เลยครับแบบนี้ครับ ของนายกั้งนะครับยังเหลือนะครับมาดูได้ครับ ข้อนี้ของอบต.เชิดนะครับ2ตัวนะครับเท่านั้น2ตัวเท่านั้น ปั๊มตาแล้วครับ38,500ครับ ทั้งหมด20กว่านะครับ27ประมาณนี้ครับ แต่ปั๊มตัวนี้2ตัว โหประตูสุดยอดอะประตู จะ เอาไงพี่หนุ่มประตู
ไม่เป็นไรไม่ปล่อยไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเลย เด็กจะบอกอย่าขาดทุนเนี่ยอันนี้เอาไปเอาไป
โอ้ไปใหญ่เลยทีเนี้ยเอาไปไหนน่ะ
นี่มันงี้
อ๋อเอานูนออกมาเอาไอ้สองตัวไว้นั่น
เราจะมาสอบขึ้นกันทำไมโอ้ เนี่ยไปปล่อยไปเนี่ย อยากมาอยากมาอยู่แล้ว ใช่มันอยากมาบ่อยมันนำมันมา เรากันออกได้อะ
เราจะไปไหนพี่หนุ่ม เอา2ตัวไปข้องนู้นใช่ไหม
อ่า
แล้วเปิดทำไมแล้วเงี้ยแล้วเปิดประตูทำไมล่ะ
ไอ้แดง
ไอ้นู้นออกตัวนั้น
อ๋อ เอาปั๊มที่ใช่กับปั๊มเลยไหม 38,500ปั๊มตาครับ
ไอแดงไม่ต้องปั๊มด้วย
คอกนี้4ตัวนะครับ นี่ครับ4ตัวครับ
ปั๊มแปะตะวาบหรือโป๊ก
ครับมาเนี่ยเขาจะกันสองตัวอีกนี่ไงก็ต้องมา ไอ้ตัวนั้นมานี่ไหม เอามานี่มานี่
ตัวนี้ด้วย ตัวเล็กไม่ใช่ครับ ตัวเล็กตัวนี้ไม่ใช่นะครับ
ตัวเล็กมากันตัวเล็กออกมาเลย อย่าดึงกันนะ
เอากัน
อย่าเพิ่งปั๊ม
เป็นไงเป็นมวยไหมเป็นมวยไหมพี่เชิดเป็นมวยไหม
เป็นมันต้องโอ้โหกูนี่มันสุดยอดถึงทางเราแล้ว
นี่
เดินไปมันเหลี่ยมเงินละ
แล้วแบบนี้ร้องเท่าไหร่พี่เชิดอบตเนี่ย
36,500
ราคาร้อง36,500นะครับแบบนี้ครับกี่ตัวครับ กี่ตัวครับ
เอาไปไว้นู่นเลย
อบตกี่ตัวเนี่ยเขาเนี่ย
ข้อนี้10เดี๋ยวไปกี่สอง สอง
มาตัวนึง
สอง
9
สองเอาออกไป3เป็น18เหลืองัว14ตัว
14ตัวครับ36,500ราคาร้องครับ ยังอยู่นะครับของอบตครับ
ฮะ อ๋อจะไปด้วยกันนี้
งัวมันอยู่รวมกันนะ
22 24
เจ้าเดียวกันนะ
26ตัว อันนี้37,500ครับ
ละลายไปไหนแล้วเอามาปั๊มนะ
เอ้ย 38,500
3 4เอาลงมา
38,500นะครับแบบนี้ครับ
29 ท่อนหนึ่ง32ท่อนหนึ่ง
เดี๋ยวผมไปดูครับดูชุดใหญ่ครับที่ว่า ราคาเดียวกันนะครับ นี่ครับของอบตเชิดนะครับขายแล้วครับ38,500สูงประมาณ 1.35 เมตรครับ ข้อนี้กี่ตัวพี่
ทั้งหมด22ตัว
22ตัวครับชุดนี้ครับ38,500รวมกับ6ตัวเมื่อกี้นะครับมี2ตัวกับ4ตัวแล้วก็22ครับ28นี่ครับ38,500นะครับย้ำราคากันอีกทีนะครับของอบตเชิดครับ โยกไปโยกมาก็เป็นราคากันได้ครับวัวถึงวัวอยู่กันคนละคอกนะครับ นี่ครับ มาซื้อที่นี่ไม่ต้องเหนื่อยนะครับมันเขาจัดเป็นชุดให้เลย ชุดไหนไม่พอก็หาเติมได้ครับหาเติมได้เล็กๆน้อยๆนี่ครับ วัวสวยอบตครับอบตเชิดครับ 22ตัวมีขาวอยู่ตัวเดียวนะพี่น้อง <laughs> ที่เหลือเป็นแดงดำ บังกัดนะครับไปขุนเองครับ โอเคเรียบร้อยครับผม ไม่ค่อยติดนะพี่ปั๊มซ้ำอีกทีนะ
เดี๋ยวมันจะ เส้นที่หลัง
ข้างหลังขายตัวเท่าไหร่ไม่รู้ ข้อนี้ของในกั้งวังแดดครับ8ตัวครับ 38,800 บาทครับ ไปเข้าขุนบังกัดนะครับ มันมีเล็กมีโตถัวกัน ราคาเฉลี่ย 38,800 บาทครับ โอ้ยัด เดี๋ยวหามุมถ่ายก่อนนะครับพี่น้อง รวมกันอยู่ นี่ครับ คร่าวๆครับ 38,800 บาทครับ สูงประมาณเมตร 30นะครับ 30 ถึง 35ครับ ของอาบรรเจิดทิมอยู่ครับ เมตร 30ครับ 32,500 ครับ4ตัวนะครับ ไปเข้าขุนของบังกัดครับบังกัดซื้อ 32,500 บาท นี่ครับ มาดูนะครับเป็นเลขไกลๆครับ ข้อจะอ้วนแล้วครับมีเนื้อมีหนังนะครับ กินเก่งนะครับ 32,500 ครับ4ตัวครับ ข้อของพี่แลพานทองครับคู่นี้ขายแล้วครับวัวลำปางครับวัวลำปาง พี่แลพานทองเป็นคนบ้านสวนสุโขทัยนะครับรับวัวมาจากลำปางครับ เมตร 25ครับ คู่นี้ขายเท่าไหร่พี่แล คู่นี้เท่าไหร่แล้ว 54,000 ครับตัวละ 27,000 ดูเอานะดูเอานะ 27,000 นะแบบนี้นะเมตร 25ราคาขายแล้วนะครับ นี่ วัวลำปาง3ตัวที่นอนอยู่ครับเดี๋ยวผมจะได้ลูกให้ 28,500 ครับราคาขายแล้วครับ เบาลูกเบา สูงเมตร 30นะครับ 28,500 นี่ครับ3ตัวครับขายแล้วครับ นี่ขายแล้วนะครับ ดูคร่าวๆพี่น้องวัวลำปางวัวสายลำปาง วันนี้พี่แลมา10ตัวครับขายไปแล้ว5เหลือ5เดี๋ยวจะมาดูวัวที่เหลือ
ถ่ายไปคนเยอะเนี่ย คู่นึงอะไรคู่นึงอะ เอาคู่ไร เข้าไปดูในเลย
ดูคู่นี้ คู่นี้เท่าไหร่
คู่นี้55,500
55,500ราคาร้อง
ไอ้คู่แดง54,500
เมตร20ถึงเมตร25ครับคู่นี้
ราคาถูก
55,500ร้องครับ
สวยคู่นี้สวยจริงดูตรงนี้หน้าเลย
คู่นี้คู่เหมือน
คุณเล่นนะเดือนละเลยนะคู่นี้เราคุยได้เลยนะกำไรเดือนละ
แล้วคู่แดงนี่เท่าไหร่พี่แหล
54,500
54,500ครับ คู่สีแดงๆมันเปรียวเนาะพี่น้องดูถ่ายไม่ค่อยได้ นี่ครับ 54,500คือราคาร้องนะครับ
การซื้องัว ซื้อได้เหมือนแล้วตั้งนึกถึงว่าเราอยากขายมั้ง นึกถึงว่าเราอยาก
ตัวดำตัวเนี้ยตัวเดียว
27,500
27,500ราคาร้องครับ แข้งขาใหญ่ดีครับ
ราคาเดียวกันหมดเลยนะนี่เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ
27,500นะครับ
55,500โอเค ผมก็ถูกกันแล้วไปดูเขาว่าไงก็
เอาดูครับ
ตัวแดงตัวเดียวเท่าไหร่ไหน
เอายังเหลือ 5 ตัวครับของพี่แลครับ ยกได้แยกได้นะครับ5ตัวนี้ครับ
แดงตัวเดียว27,500ไอ้ดำนี่ 27,500
ถ้าตัวเดียวตัวนี้27,500ครับราคาร้อง
ตัวเดียวก็ขาย
ถ้าดำตัวนี้ตัวเดียว27,500 เหมือนกัน
แดงสวยนะ สวยนะดำเนาะ
ของพี่โจ้ครับ29ตัว ขายแล้วนะครับปั๊มตาเนี่ยครับ ไปลาสิตาฟาร์ม สุพรรณบุรีครับ ส่วนสูงเมตร25ขึ้นครับ 31,000 บาทนะครับราคาของเขา ดูครับดูครับหูสั้นหน้าแก่
500 เองจะซื้อแล้ว
เมตร 25นะครับ สะดือน้อยๆครับ
นี่เราประกันเดือนละ
อ้วนเร็วครับ
เราคืนเลย เราให้เราประกันของหมดแล้วแน่ที่ซื้อมาของเรานี่
นี่ครับ
เราประกันเดือนละ
29ตัวครับยกชุดไปเลย1คันรถ
ใคร
ในรถหนึ่งเลยนะครับแบบนี้
ซื้อไปแพงไปอะไรมา
1รถเลย
บอกสองพันเลยบอก
31,000 บาทครับราคาของเขา สูงเมตร25ไล่ให้ดูนะครับ
มันตัวนั้นมันควรเลยแหละวัดอย่างใหญ่เลยแหละบ้านทำเนื้อ บ้านครัว
สอน หมูบ้านหมูบ้านเป็นบ้าน ดู คือว่าไฟเลย
ดูครับ 31,000นะครับพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตรบกวนวัวเขาหน่อย <laughs> โอ้โหตัวนี้ชาโลเล่
เขานี่เลย ไม่ได้ไหนเรามาคุยกับเรา
เฮ้ยตัวนี้โตดีครับ
แบบนี้เอง จริงเอง
ระดับเท่าๆกันนะครับวัดจากส่วนสูง เป็นวัวไหล่เท่าๆกันเลย ครับ 31,000ครับ29ตัว1รถพอดี พี่โจนะครับพี่โจเป็นคนขายชุดนี้ครับ เนี่ยปัญหาไม่มีใครอยากให้เกิดครับนี่วัวมันเยอะมันเป็นแบบนี้ครับ ปีนกันแข้งขาขัดนี่ครับนี่ครับ แต่ต้องบอกพี่โจ้นะครับนี่ ดูครับดูครับขามันขัดเนี่ยเข้ามาฉีดยาดีกว่านี่ครับ นี่ครับแบบนี้เดินทางไม่ได้นะครับแบบนี้เดินทางไม่ได้นะพี่น้องมันไม่ใช่เจ็บปากนะมันไม่ใช่เจ็บกีบนะมันเป็นแบบอักเสบนะครับข้อมันครับ ปัญหาเกิดจากการปีนกันครับวัวหมูมากครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวบอกพี่โจ้ก่อนครับ ข้อของพี่ทูลนะครับพี่ทูลลำพูนครับ คู่นี้ 63,000 ครับต่อรองได้นะครับ ชาโลเล่ตัวผู้นะครับ โอ้ยค่อยๆเดินลูก 63,000 บาท คู่นี้ 63,000 บาทนะครับต่อรองได้ของพี่ทูลลำพูนครับ ชาโลเล่2ตัว แล้วมาดูบาร์มันครับวัวรอยเข้าขุน 20,000 กว่า 20,000 เท่าไหร่พี่ทูล ไอ้ย่า 28,000 ราคาร้องครับกี่ตัวครับพี่13 ตัวครับ เอ้ย บาร์มันลูกผสมนะครับบาร์มันลูกผสม เมตร 25ครับ 28,000 นะครับ13 ตัวครับของพี่ทูล นี่ครับ เป็นวัวเหนือนะครับวัวลำพูนเชียงใหม่ครับ สวมสะพายแบบนี้ต้องเป็นวัวลำพูนเชียงใหม่ครับ 28,000 ราคาร้องครับ13 ตัวเอาดูคร่าวๆนะพี่น้องเนาะของพี่ทูลลำพูนครับ
25
เมตร 25ครับส่วนสูงของเขา
ถ้าซื้อลองฟังความสูงเมตร 25นะ
<laughs> นี่ครับ13 ตัวครับ